มาแล้วนะคะทุกคนนี่น้องมารวยนะคะ ลูกแม่ราตรีเนาะ มาแล้วค่ะหนูมาโชว์ตัวนะคะ ทุกคนสวัสดีปีใหม่อ่ะ หลงละหลงละ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องมารวย ไม่มีเวลาได้ไลฟ์นานมาก น้องมารวยนะคะ น้องมารวยมานี่แล้วลูกมา มามา มา น้องมารวยมา มา มา มานี่แล้ว น้องมารวย น้องแมว มานี่แล้วลูกมา นะ มาเร็ว มานี่เร็ว มาสวัสดีทุกคนก่อน น้องมารวยขึ้นบันได เอา น้องมาดูเอา น้องมารวย สวัสดีค่ะทุกคน น้องแมว สวัสดีค่ะทุกคน พาน้องแมวมาโชว์ตัว น้องมารวยขี้อาย น้องมารวยวิ่งซุกแล้ววิ่งซ่อนแล้วนะเห็นไหม เห็นไหม มาออกมานี่เร็ว ออกมาสวัสดีทุกคนก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจากประเทศอังกฤษนะคะ เดี๋ยวให้ดูหนูมารวยใกล้ๆ ให้ดูหนูมารวยใกล้ๆเนาะ หนูมารวยอยู่นี่ละ มาซุกอยู่นี่ละ โอเค นี่ ดูน้องมารวยนะคะ โอ้โอ้ น้องมารวยนั่งตาเป๋วเลย น้องมารวยนั่งตาเป๋วเลยนะคะ สวัสดีทุกคนก่อน อ่ะ โชว์หน่อยเร็วน้องกระโดดขึ้นมา โชว์หน่อยแนะโชว์หน่อยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนก่อนเอาโชว์หน่อยโชว์หน่อย หนูกระโดดปีนขึ้นมานี่ได้เลย มาเร็วลูกเร็วมาเร็ว เห็นไหมเห็นไหมใครเนี่ยใครเนี่ย สวัสดีทุกคนก่อนนะคะ เป็นทาสแมวเต็มตัวแล้วค่ะ เป็นทาสแมวหลงรักน้องแมวแล้วเนี่ย เพิ่งได้มาอาทิตย์เดียวเองค่ะ ตอนนี้เขา ซื้อตั้งแต่เขา แรกเกิดเนาะ อ้าวปีนแล้วเห็นไหมน้องแมวปีนได้แล้วปีนได้แล้วซื้อตั้งแต่วันแรกที่เขาลงเว็บไซต์ขายเนาะ กว่าจะไปรับมาเลี้ยงได้ก็ต้องให้เขา อายุ วันที่ไปรับ9 อาทิตย์ครึ่งเนาะคือว่าเขาต้องอยู่กินนมกับแม่เขาก่อนเนาะแม่เขาก็จะเทรนให้เขาแบบเข้ากระบะทรายกินอาหารได้เงี้ยคือเขาหย่านมแม่เราถึงจะไปรับมาเลี้ยงได้เนาะ ตอนนี้ก็นัดหมอนัดคุณหมอฉีดวัคซีนเนาะ ฉีดวัคซีนกันพยาธิกัน อะไรฆ่าเชื้ออะไรหลายอย่างเหมือนเด็ก แต่ว่าเขาบอกช่วงโควิด คุณหมอเนาะสัตวแพทย์โทรมาวันนั้นบอกว่า วัคซีนช่วงโควิดตอนนี้ไม่มีให้น้องมารวยรอไปอีก2 อาทิตย์ เดี๋ยวเขาจะโทรมาใหม่เนาะ โอเคค่ะ มา มาลูกมา มาเล่นเร็วมาเล่นเร็ว มาเร็ว มาเร็ว นี่ มาเร็ว มาเร็ว สวัสดีท่านผู้ชมก่อน สวัสดีทุกคนก่อนนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ น้องมารวยมาแล้วค่ะ เราก็เล่นกันสองคนเนาะ เราก็เล่นกันสองคนเนาะลูกเนาะ หนูน่ารักจังเลย หนูอย่าซนนะ อย่าซนนะ รู้ไหม เห็นไหม เห็นไหม บอกไม่ซนเอาใหญ่เลย บอกไม่ซนเอาใหญ่เลย บอกไม่ซนหนูเอาใหญ่เลยนะ เนี่ย ให้ดูน้องแมว ให้ดูน้องแมวค่ะ ให้ดูน้องแมวด้วยนะคะ ให้ดูน้องมารวย น้องมารวย เห็นไหม สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อน เห็นไหม สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะน้องมารวยก่อน เห็นไหม เห็นไหม เห็นท่านผู้ชมไหม สวัสดีค่ะก่อน นี่น้องแมวค่ะ พาน้องแมว ชื่อน้องมารวยนะคะ น้องมารวยเนาะ เป็นเพศหญิงเนาะ เป็นน้องแมวเพศหญิงเนาะ เป็นแมวบ้าน ซึ่งไม่ต้องออกจากบ้าน เลี้ยงในบ้านได้เลย เวลาเราไม่อยู่บ้านก็กระบะทราย อาหารน้ำของเล่นทิ้งไว้เขาเนาะ เขาก็อยู่ของเขาได้เนาะ ทำไมหนูทำหน้าเศร้าอย่างนั้นล่ะลูก ทำไมอ่ะ ทำไมหนูทำหน้าเศร้า ง่วงนอนอีกใช่ไหม แมวเด็กนะเขาจะใช้เวลานอนนานมาก ดูในเน็ตเนาะ เขาจะใช้เวลานอนเนี่ย 22 ชั่วโมงนะ ต่อวันนะ แมวเด็กเนี่ย หรือว่าแมวโตก็พอๆกันหรือเปล่าไม่รู้นะ สวัสดีค่ะทุกคน นานๆจะมาทีนะคะ หนูมารวย มาแล้วลูก มาทักทายทุกคนก่อนนะคะ อ้าว เข้าไปแล้ว เข้าไปในกระบะทรายแล้ว เข้าไปในกระบะทรายแล้วไปนั่งเล่นหรือเปล่าเนี่ย เห็นไหม น่ารักจังเลย สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนก่อน สวัสดีทุกคนก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อนลูก สวัสดีค่ะก่อน ไหน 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 เห็นไหม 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 ก่อน สวัสดีทุกคนก่อน เดี๋ยวแม่จะได้ไปทำปลาเส้นละ ปลาเส้นมีคนสั่งลูกชิ้นปลาเส้นเนาะ ต้องส่งของพรุ่งนี้เนาะ ก็ยังทำลูกชิ้นขายอยู่นะคะ ทำงานประจำไปด้วย งานประจำก็คือช่างผมเนาะ งานอดิเรกก็คือทำลูกชิ้นขาย ทำลูกชิ้นขายนะลูกเนาะ ลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นปลาเส้น ลูกชิ้นไก่ เอ็นเนื้อ ลูกชิ้นหมู พริกไทยดำ นี่มีทุกอย่างเลยนะคะ นี่ ทำ YouTube เป็นค่าอาหารน้องมารวยนี่ เป็นไงคะ เป็นไงคะ นี่ มา มา เนี่ย มีคนมาชมหนึ่งท่านแล้วค่ะ 1 ล้านท่านแล้วค่ะ สวัสดีก่อนลูก สวัสดีนะคะ น้องมารวย เบื่อง่ายแล้วไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ว <laughs> น้องมารวยไปนู่นแล้ว น้องมารวย โทษทีนะคะ กล้องหมุนไปหมุนมา นี่ก่อนลูก น้องมารวยมานี่มา น้องมารวย อ้าว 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 น้องมารวยนี่ น้องมารวย อ้าว เข้าไปในซุกในใต้เก้าอี้ละ <laughs> เข้าไปซุกใต้เก้าอี้ละ น้องแมวขี้เล่น น้องแมวขี้เล่น เป็นยังไงมั่งเนาะ ทุกคนเป็นยังไงมั่งคะ ปีใหม่ น้องมารวย น้องมารวยอยู่นี่แล้ว น้องมารวยอยู่นี่แล้วนะคะ ขอให้ดูน้องมารวยไปก่อนนะคะ ดูน้องมารวยไปก่อนเนาะ สวัสดีนะคะที่เข้ามาชม ไม่ได้ขึ้นไลฟ์นานมากเลย อันนี้ก็เลยถือโอกาสมาโชว์น้องแมวนะคะ น้องแมว ตั้งแต่มาอยู่อังกฤษครั้งแรกที่เลี้ยงน้องแมวเนาะ เพราะว่า อันนี้เป็นแมวบ้านเนาะ เป็นแมวที่ขนฟูมาก ต้องแปรงขนให้เขา อันนี้ยังเด็กอยู่ประมาณอายุ 10 อาทิตย์ 2 เดือนกว่านะคะ เล่นคนเดียวก็เล่นได้นะเนี่ย เล่นคนเดียวหนูก็เล่นได้นะ เป็นไงล่ะ สวัสดีค่ะ อ้าว อ้าว <laughs> สวัสดีค่ะ ไปไหนกันหมดเนาะ ไปไหนกันหมดนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนก่อนลูก น้องมารวยมาทักทายค่ะ สบายดีไหมคะ คุยกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อนค่ะ เอากินอะไรอ่ะหนูกินอะไรเข้าไปอ่ะ หนูกินอะไรเข้าไปหรือเปล่าเนี่ย หนูกินอะไรเข้าไปเมื่อกี้ ฮะ หนูกินอะไรเข้าไปป่ะ อะไรเนี่ยไม้อะไรเนี่ย ไม้มาจากไหนเนี่ย ไม้มาจากไหนเนี่ยไม้มาจากไหนเนี่ย ไม้มาจากไหนคะเนี่ยไม้มาจากไหนคะเนี่ย ไม้มาจากไหนคะเนี่ย คนดื้อเนี่ยคนดื้อเนี่ย ไม้จาก เข้าไปในเก้าอี้เนี่ย มีชอบไหมเนี่ยคิงคิงเนี่ยออกมาสิออกมาสิ <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ น้องมารวยคนสวยน้องมารวยคนสวย ฝรั่งเขาเรียกมารวยไม่เป็นนะเขาเรียกมาวี <laughs> เพราะมันสะกด MARWY เนาะมารวยฝรั่งเรียกมาวีเฉยเลยอะ ฝรั่งพูดมารวยไม่เป็น คุยกันได้นะคะคุยกันได้นะคะ เดี๋ยวไปเอา iPad ก่อน สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีนะคะ น้องมารวย คุยกันได้นะคะคุยกันได้ทักทายค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน น้องมารวยไปไหนเนาะน้องแมวมารวยไปไหนนะคะ ตามไปดูสิตามไปดูสิหนูไปไหนเนี่ย หนูไปไหนอ่ะไปซ่อนอยู่ไหนนี่ เอาไปไหนคะ มารวย หายไปไหนละโอ้อยู่นี่อยู่นี่เอง <laughs> เล่นกับน้องแมวสนุกดี เป็นทาสแมวแล้วค่ะ สวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนค่ะ คุยกับน้องมารวยได้นะคะ สวัสดีค่ะคุณน้า มาสวัสดีก่อนลูกมาสวัสดีก่อนยืนโชว์แล้วน่ะ ยืนโชว์แล้วน่ะ หนูจะเข้าห้องน้ำแล้วน่ะฮะ สวัสดีค่ะก่อน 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 สวัสดีนะคะทุกคนมาทักทายนะคะ นานๆจะได้ไลฟ์ทีเนาะ มัวแต่ทำงานนะคะไม่ค่อยมีเวลาได้ไลฟ์ทักทายทุกคนเลย ได้น้องแมวก็เหอะน้องแมวเป็นทาสแมวแล้ว ตอนนี้กำลังซนเพิ่งจะ10อาทิตย์อายุ10อาทิตย์เนาะเพิ่งไปรับมาเลี้ยงได้ประมาณ อาทิตย์เดียว ก็ book holiday อยู่กับน้องแมว1อาทิตย์เนาะวันอังคารนี้ก็กลับไปทำงานก็จะติดกล้องในบ้านแล้วก็สามารถ ดูน้องแมวได้ทางโทรศัพท์แล้วก็คุยกับน้องแมวได้เนาะเดี๋ยวนี้พัฒนา มีกล้องนะ สามารถคุยกับน้องแมวได้ผ่านกล้องทางโทรศัพท์เนาะถ้าเราไม่อยู่บ้านเนาะ เราก็จะให้เขาอยู่ในห้องนี้เนาะตอนเราไม่อยู่บ้านเราก็จะไม่ให้เขาเดินทั่วบ้านเพราะเขายังเด็กอยู่ กลัวเขาไปกัดสายฟงสายไฟอันตรายเนาะ สวัสดีนะคะทุกคน มาดูความซนของน้องแมว สวัสดีนะคะทักทายกันได้นะคะ ไม่ได้มาขายของนะคะไลฟ์นี้นะคะมาโชว์น้องแมวนะคะมาโชว์น้องแมวเนาะ มาสวัสดีปีใหม่ย้อนหลังนะคะ ทุกคนสบายดีไหมเอ่ย ทุกคนสบายดีไหมคะ เป็นยังไงมั่งช่วงนี้ ช่วงนี้อะไรก็แพงนะเป็นทุกที่เนาะ ที่อังกฤษที่ยุโรปที่เมืองไทยก็แย่เนาะ อะไรก็ขึ้นราคาหมดนะที่นี่ก็ ค่าแก๊สค่าน้ำค่าไฟขึ้น 50% นะ เราก็ต้องสู้กันต่อไปเนาะ ชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน เอาไปไหนละไปไหนละ น้องมารวยมานี่เหรอ น้องมารวยมานี่กัน นี่ มานี่เร็ว หนูชอบอันนี้ใช่ไหมหนูชอบอันนี้ใช่ไหม หนูชอบอันนี้ใช่ไหมคะ หนูชอบเล่นอันนี้ใช่ไหม หนูชอบเล่นอันนี้ใช่ไหมคะ ชอบไหมชอบไหม นี่ไง มา นี่ไง ผมหน้าม้าแม่ยาวแล้วเนี่ยตัดดีไม่ดีเนี่ย เห็นไหม หนูเหนื่อยแล้วใช่ไหมเนี่ย เหนื่อยแล้วใช่ไหมตื่นแต่เช้าเลย ตื่นแต่เช้าเลยเนี่ยตื่นแต่เช้าเลย มาเล่นเลย เมื่อยใช่ไหมลูกหนูเมื่อยใช่ไหม หนูเมื่อยใช่ไหมคะอุ้มหน่อยได้ไหมอ่ะ อุ้มหน่อยได้ไหมขออุ้มหน่อยได้ไหม ขออุ้มหน่อยนะขออุ้มหน่อยนะ ขออุ้มหน่อยนะคะขออุ้มหน่อยขออุ้มหน่อยดีขออุ้มหน่อยขออุ้มหน่อยค่ะขออุ้มหน่อย นี่ คนสวยเห็นไหมเห็นไหมคนสวยขออุ้มหน่อยค่ะเห็นไหมหนูน่ารักไหม หนูน่ารักเห็นไหมเห็นไหมน่ะนี่นี่นั่นโอ้ไม่ให้อุ้มเลยไม่ค่อยอุ้มเลยเนี่ย หญิงจังเลยจริงจังเลยเนี่ย จริงจังเลยเนี่ย หนูยิงจังเลยเนี่ยหนูจะเข้าห้องน้ำใช่ไหม หนูจะเข้าห้องน้ำใช่ไหม เข้าไปสิ เข้าไปสิในห้องน้ำหนูเนี่ย ห้องน้ำหนูเนี่ย นี่อันนี้เขาชอบเข้ามาเล่นในนี้ เขาชอบเข้ามาเล่นในนี้นะนี่ที่ซุกน้องมารวยนะเนี่ย ที่ซุกน้องมารวยนะเนี่ยดูเขาเอาหัวเข้าไปแล้ว น้องมารวยเอาหัวเข้าไปอยู่ในนี้แล้วเนี่ย น้องมารวยเอาหัวเข้าไปอยู่ในนี้ละ อ้าว สวัสดีค่ะ เข้าไปอยู่ในถุงละ เข้าไปอยู่ในอุโมงค์แล้วเนี่ย คนไปไหนกันหมดแล้วคะ น้องมารวยมาทักทายค่ะสวัสดีนะคะทุกคน เป็นยังไงมั่งคะ2 ล้านท่านและกำลังมาชมน้องมารวยละ สบายดีกันไหมคะ คุยกันได้นะ อันนี้เป็นน้องแมวอายุ2 เดือนกว่าอายุ10 อาทิตย์นะคะ เพิ่งได้มา เพิ่งได้น้องมารวยมาเนาะ น้องมารวย น้องมารวยทักทายก่อน ทักทายก่อน หนูขี้เล่นไหมเนี่ยหนูขี้เล่นไหมเนี่ย หนูขี้เล่นไหมหนูขี้เล่นไหมคะ สวัสดีทุกคนก่อนลูกสวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีทุกคนก่อน วันนี้เป็นวันอาทิตย์ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ คนยังนอนไม่ตื่นเนาะน้องเนาะเนาะหนูเนาะ คนยังนอนไม่ตื่นนะคะหนูมาแต่เช้าเลย หนูมาแต่เช้าเลยค่ะ นี่หนูน่ารักไหมเนี่ยหนูน่ารักไหมเนี่ย หนูน่ารักนะเนี่ยหนูน่ารักนะเนี่ยดูเล็บสิคมไหมเนี่ยหนูต้องตัดเล็บไหมเนี่ย หนูต้องตัดเล็บไหมเนี่ย ดูซิดูเล็บสิ ต้องมีกรรไกรตัดเล็บให้น้องแมวด้วยนะ ต้องมีกรรไกรตัดเล็บให้น้องแมวด้วยนะมีหวีด้วยนะ หนูไม่ควรแม่นะลูกไม่ควรแม่นะ หนูไม่ควรแม่นะรู้ไหม เดี๋ยวแม่จะไปทำลูกชิ้นปลาแล้วนะแม่จะไปทำลูกชิ้นปลาเส้นแล้วนะคะ ลูกชิ้นปลาเส้นหนูเล่นอยู่คนเดียวนะ หนูเล่นอยู่คนเดียวได้ไหมคะ โอเคนะหนูเล่นคนเดียวนะ ฝากน้องมารวยนะคะฝากน้องมารวยด้วยนะคะทุกคน นี่ อันนี้ลูกแมวลูกน้องแมว แมวเหมียวแมวเหมียวเนี่ยตื่นเช้ามาร้องเหมียวเหมียวเลยเนี่ยตื่นเช้าร้องเหมียวเหมียวเลยเนี่ยขี้เล่นเนี่ยขี้เล่นเนี่ย หนูขี้เล่นเนี่ย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ขี้เล่นไหมขี้เล่นไหมเนี่ยขี้เล่นไหมเนี่ยขี้เล่นไหมเนี่ย จะให้หนูอยู่คนเดียวแล้วนะเนี่ยแม่จะไปทำงานแล้วนะรู้เปล่า อย่าซนนะอย่าซนนะ อย่าซนนะ อย่าซนนะลูกนะ อย่าซนนะคะ เดี๋ยวแม่ไปทำงานแล้วนะแม่ไปทำงานแล้วนะ เดี๋ยวบ๊ายบายบ๊ายบายทุกคนก่อนนะคะ น้องมารวยแค่มาทักทายเนาะตอนนี้คนยังไม่ตื่นเลยเป็นวันอาทิตย์